คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยบอกว่าทราบเรื่องล่วงหน้ามาสองเดือนแล้วนะคะกรณีการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยของนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพและนายการุณโหสกุลเพื่อไปร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมคุณหญิงสุดารัตน์ยืนยันค่ะว่าจากกันด้วยดีและทั้งสองคนได้เลือกพรรคที่เหมาะสมกับตัวเองแล้ว
นอกจากสองท่านนั้นแล้วมีคนอื่นที่มาพูดคุยกับคุณหญิงหน่อยไหมครับว่าจะไปร่วมงานกับพรรคอื่นนะครับ
ก็ไม่มีนะคะ มีไหมตรงนี้ ไม่ไม่มีนะ
ก็คือในส่วนตัวของคุณหญิงก็ยังยืนยันว่าจะยังเดินหน้า
จากกันด้วยดี
ทำการเมืองก็ยังยืน
แล้วก็ทำค่ะ วันนี้พี่ได้ประกาศแล้วว่าการทำงานการเมืองคนบอกว่าน่าจะหยุดได้แล้ว หลายโดยเฉพาะในครอบครัวนะคะ แต่ ขณะเดียวกันในครอบครัวเองก็ พอเห็นปัญหาประเทศแบบนี้ลูกๆก็บอกว่า ก็อยากที่จะ ให้แม่ได้ทำแพลตฟอร์มนี้ก็คือทำพรรคนี้ให้มันเป็นที่รวบรวม คนที่ ทนไม่ได้ กับระบบที่กำลังเป็นอยู่นี้
คุณหญิงสุดารัตน์ยืนยันนะครับว่าจากนี้เนี่ยจะไม่มีใครคิดที่จะลาออกจากพรรคแล้วและส่วนตัวก็จะเดินหน้าทำงานการเมืองต่อไปแต่ท่ามกลางข้อสังเกตถึงบุคลากรที่มายืนข้างการแถลงข่าวของคุณหญิงสุดารัตน์เมื่อวานนี้ มีสสแค่คนเดียวครับก็คือคุณชัชวาลแพทยไทยสสร้อยเอ็ดที่อยู่ด้านหลังนะฮะแต่ว่าสสอีกห้าคนของพรรคไม่ได้ร่วมแถลงด้วยนะครับและระหว่างเปิดใจเมื่อวานนี้ครับคุณหญิงสุดารัตน์ก็ยังย้ำว่าพรรคเนี่ยเผชิญกับเหตุเลือดไหลออกไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่ากับประชาชนและสังคมไทยที่กำลังเผชิญอยู่ก็คือนักการเมืองที่ไม่สะอาดระบบสีเทาที่เข้ามาทำให้ประชาชนหมดศรัทธากับการเมืองไทยจากเรื่องของการบิดเบือนกลไกและกฎหมายนะครับการใช้อำนาจเพื่อตัวเองเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องทุจริตเศรษฐกิจพังยาเสพติดการพนันประชาชนเข้าถึงง่ายกว่าร้านสะดวกซื้อซึ่งเสมือนกับว่าไม่มีรัฐบาลบริหารแล้วก็บ้านเมืองเดินเข้าใกล้รัฐล้มเหลวแล้วหรือยังนี่เป็นข้อสังเกตของคุณหญิงสุดารัตน์นะ
ขณะที่นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมก็ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมไม่ได้เป็นพรรคสาขาสองของใครนะคะแล้วก็ยืนยันในหลักการที่จะขับเคลื่อนประชาชนรวมถึงเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ครั้งต่อไปปฏิเสธที่จะเปิดชื่อสสที่กำลังจะไหลเข้าพรรคนะคะแต่ระบุว่ามีอีกไม่น้อยกว่าสามสิบคนตามคำท้าทายของหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ
ขณะที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับก็ให้สัมภาษณ์แสดงความพร้อม สสของพรรคครับที่จะถูกสอบจริยธรรมกรณีที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเคยถูกทาบทามด้วยเงินห้าสิบห้าล้านบาทเพื่อที่จะเป็นงูเห่านะครับเพราะเชื่อว่าจะทำให้หลักฐานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยถูกเปิดออกมาแล้วยังคงย้ำด้วยนะครับว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยควรเปิดชื่องูเห่าหรือสสที่ไหลออกไปร่วมงานเพื่อความชัดเจนทางการเมืองครับเพราะเท่าที่ตรวจสอบก็มั่นใจว่าจะไม่มีใครอีกครับ